พวกของมึงพุ่นมาตอบนั่นยัง
เขาบ่หนีไปแล้วโอ้หนีไปแล้วยันเนี่ยเบิดเนาะ
นั่นนะจะเหลียว
ตลอดการ
เนี่ยเขา
แต่สร้างเขาก็กินแล้วนี่แต่สร้างเขาก็กินแล้ว
ยังยาพุ่น
เอาเอาภาษาผมสองร้อยเอาหนีไปได้กันไป
งานบุญ
โอ้ยบ่ปานนั้นเลย
อันขาเนี่ยก็จะเป็นตัดกินตัดนั่นไปเราบ่เกิดว่าสิ
แกงเขา
อย่างเลย
ขาแม่
อย่างแม่พ่อ
จงขายาวๆสียาวๆไว้ในเด้อสิ
บ่สั่น
แล้ว
แต่แล้ว
โอ้ยภาษาขาทำนี่ก็เสียดายเนาะ
เออปฏิดูดปฏิแทบเด้ล่ะ
ไม่รู้เสียดอก
ดูดดูขาไว้สิ
ดูนุ่มดอก
เอาดีด้วยคน
แต่สิเลี้ยงหมอลำเนาะวันที่สามสิบ
แม่น
ไปยังจงเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นสามสั้นเนี่ยเด้อ
เอาปลาผมสองร้อยดิ
บาปคน
เป็นสามสั้น
พันหนึ่ง
อืมก็ว่าอิ่มแล้วก็อิ่มกินแล้ว
หัวมันเฮ็ดออกเบิดเลือด
ไปถึงมาเกี่ยว
ก็ไม่เห็นหรอกสั่งอะไร
งานบุญอัฐิ
อันบ่แม่
วัดต้องบ่อ
ญาติแม่ครัวได้เฮ็ด
มันบ่มีประวัติเด้อทางนั้น
สามต่อ
บ่ได้
บุญอัฐิ
ก็เราคุ้ม
มุมีสิทธิ์ว่าจะตรงนี้
คุ้มนี่บ่เคยมีประวัติเด้อว่าสิให้แม่ครัวเฮ็ดอ่ะ
มากหลายไอ้เฮ็ดไปเลย
บ่คือบ่คือกลุ่มโรงเรียน
บ่คือคุ้มโรงเรียนเด้อ
มัดนี่เนี่ยคุมมัด
แล้วแล้ว
กลุ่มโรงเรียน
คุ้มนี่คุ้มนี่พี่น้องแท้ๆเด้อ
ขาดอยู่อย่างเดียว
ขาอย่างเดียวปัจจัยสี่
ปัจจัยที่
ผมไม่ได้ว่าเด้อมาเอาเด้อ
เ
เข้าเข้า
แล้วแต่จะคิด
แล้วจะคิด